ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็ สายๆของวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 11:55 น.นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูภาพรวมนะครับ บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ในส่วนของ ลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ลาลิก้าเนี่ยออกสตาร์ทมาเนี่ย ก็ ท่านต่อเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บตัว <laughs> ค่อนข้างจะเจ็บตัวนะครับ โดยถ้าไปเกาะที่เรอัลมาดริดเนี่ย โดนไปแล้วครับนัดแรกครับ ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยโดนไปเมื่อคืนครับ แอตมาดริดนี่โดน 2 เกมเลยครับ นะ นัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้ เอสปันยอนนะครับ1-2 แล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ยังโดนเลยนะครับ ในคู่ของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยทำได้แค่เสมอกับเอลเช่1-1นะครับโอ้โหนะ อีกทีมหนึ่งที่เมื่อคืนนี้ต้องสร้างความผิดหวังให้กับบรรดา FC นะครับ นั่นก็คือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ แหมอุตส่าห์สร้างปาฏิหาริย์เซอร์ไพรส์ในเกมได้นะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายตามหลังเลบันเต้อยู่ถึง0-2 ในครึ่งแรกครับแต่ครึ่งหลังบาร์เซโลนา ซัดรวดเดียว 3-2 เลยนะครับแต่ว่าก็ไม่เพียงพอสำหรับนอกจอครับนอกจอเนี่ย นั่งร้องไห้ต่อกระซีกันเป็นแถว <laughs> นะ เมื่อคืนนี้ทั้งแอตเลติโกมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาครับเสร็จครับแล้วก็เป็นบอลกระแสแรงด้วยครับ นะ เราไม่กลัวกระแสแรงเราก็โดนเลยครับเมื่อคืนนี้ทั้งแอตมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยคนละ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่รอดครับไม่รอดครับ ส่วนผลอีกคู่หนึ่งครับเรียวมายอร์กานะครับก็เสมอกับเซลตาบิโก้ไป 1-1 นะครับเพราะงั้น บอลต่อเมื่อคืนตายเรียบครับในลาลิก้า3คู่เลยนะครับ ค่ำคืนวันนี้มี4คู่นะครับเริ่มคู่แรกกันที่4ทุ่มนะครับ โอซาซูน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะครับ คู่นี้แปลกมาก เพราะว่าเขายกให้โอซาซูน่าเนี่ยเป็นต่อนะครับเปิดมาที่ปอ -10 ตอนนี้เป็นปอล้นๆที่ -5 2.10 นะครับแล้วก็ fixed odds เนี่ยทะลุไปถึง 2.45 แล้วนะครับ แต่เมื่อหันไปดูกระแสนักลงทุนเนี่ยเขา วิ่งไปลองกันที่บาเลนเซียที่ 74% นะครับอยู่โอซาซูน่าบอลต่อแค่ 26% คือดูแล้วอะ มันไม่มีเหตุและผลที่โอซาซูน่าจะต้องต่อนะ เพราะว่า ในเกมแรกนะครับโอซาซูน่าเนี่ย บุกไปแพ้เรอัลมาดริด 0-1 ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับต้องถือว่าเหนียวแน่นนะแล้วก็เหลือ 10 คนด้วยนะครับ วันนั้นก็เรียกได้ว่าบางคนเรียกว่าบอลงานนะครับเพราะเรอัลมาดริดไม่เอาซะอย่างนั้นครับเอาแค่3แต้ม 1-0 นะครับ ในขณะที่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเกมแรกนะครับ ก็เปิดบ้านเสมอกับเรียลโซเซดัดทีมแกร่งไปนะครับ1-1 เพราะงั้นวันนี้ด้วยเหตุและผลนะจริงๆมันควรจะเป็นบาเลนเซียนะ ควรจะเป็นบาเลนเซียหรือไม่งั้นถ้าเป็นโอซาซูน่าเนี่ยก็อาจจะลบ12ฝั่ง หรือโอซาซูน่าต่อแค่เสมอขาวเสมอบวก10แต่ตอนนี้มันไหลไปปอเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็หน้าเสมอของโอซาซูน่าเนี่ยได้แค่ 7-1 fixed odds ก็ไม่น่าไหวนะครับ ถ้าไปดูสถิตินี้ยิ่งแล้วเลยนะครับยิ่งแล้วเลยนะครับ โอซาซูน่าเนี่ยเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียเนี่ย ถ้านับตั้งแต่หลังปี 2020 เป็นต้นมาคือ 21 22 24 25 เนี่ยนะครับ โอซาซูน่าเปิดบ้านรับบาเลนเซีย 4 เกมเนี่ย แพ้ 3 แล้วก็เสมอ 1 ครับไม่เคยชนะเลยนะครับ และที่สำคัญทั้ง 4 เกมที่พวกเขาไม่ชนะเนี่ย โอซาซูน่าต่อนะ หน้าปอหมดเลยทั้ง 4 เกมแล้วมาวันเนี้ย โอซาซูน่าก็ยังหน้ามึนต่อปออีกนะครับ ทั้งที่สถิติเนี่ยมันเป็นรองชัดเจนมากนะครับชัดเจนมากถ้าเราจะนับย้อนลงไปเลยนะครับ ย้อนลงไป เอาถึงไหนอ่ะ2 4 6 8 10 10 เกมก็ได้10 เกมล่าสุดของโอซาซูน่าที่เปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียเนี่ย พวกเขาชนะได้แค่2นะครับ และแพ้ถึง5นะ ชนะ2แพ้5นะครับแล้วก็เสมอ3อ่ะ ดูว่า โอ้มัน ลักษณะ วันนี้กระแสมันก็เลยไปบาเลนเซียเต็มตัวนะครับ แต่ผมกลัวมันจะหักมุกนะ <laughs> ผมกลัวมันจะหักมุกนะ ผมกลัวไอ้เจ้าโอซาซูน่าเนี่ยอยู่ๆก็จะพลิกเกมกลับมาเอาชนะบาเลนเซียซะอย่างนั้นนะ นะ ไม่รู้ว่าคู่นี้ ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ค่อยมองอันที่เสียเปรียบอยู่แล้วในเรื่องของเรทราคาถ้าเป็นผมเนี่ยผมชอบไปที่โอซาซูน่าที่น่าเสมอได้ 7-1 ผมมองว่าถึงแม้ว่า โอกาสที่โอซาซูน่าจะเสมอเนี่ยมีสูงกว่า 6-70% น่ะแต่ว่าด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออันไม่มากครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% เนี่ย มีโอกาสที่โอซาซูน่าจะพลิกล็อกเอาชนะได้แต่ผม ในมุมมองผมยังมองว่าโอซาซูน่าไม่แพ้ไม่น่าแพ้บาเลนเซียครับ ไม่น่าแพ้บาเลนเซียเพราะงั้นล่ะราคาที่ โอซาซูน่าน่าจะอยู่อ่ะคือน่าเสมอได้ 7-1 นะ ผมมองว่าบาเลนเซียก็ยังคงเป็นบาเลนเซียเวลาออกเยือนนอกบ้านเนี่ย มักมีปัญหา แล้วบอลเนี่ยมันเปิดให้กระแสมันแรงขนาดนี้ด้วยนะครับ ผมชอบโอซาซูน่าแล้วกันนะครับถ้าท่านไหนคิดต่างประการใดก็ แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับคู่นี้ผมเลือกโอซาซูน่าครับที่หน้าเสมอ 7-1 ราคาเดียวครับ หน้าปอก็ไม่ไปอ่ะ <laughs> เคี่ยวครับเคี่ยวนะ อันนี้ราคาสำหรับเพื่อนๆที่มีหน้าบอร์ดเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่ ต้องอยู่โต๊ะพับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับถ้ามัน ไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับก็ข้ามไปเนาะแต่ว่าผมชอบที่โอซาซูน่า คิดว่าวันนี้พวกเขาจะมีแต้มในบ้านนะครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เป็นเรียวโซเซดัดจะเจอกับเอสปันยอนนะครับ ราคาคู่นี้นะครับเขาให้เจ้าบ้านเรียวโซเซดัดเป็นต่อมันชัวร์อยู่แล้วนะครับ ออกสตาร์ทที่ครึ่งขาวแล้วก็ขยับไปเป็นครึ่งควบลูก -5 เต็มตัวเลยนะครับ เรทราคาต้องบอกว่าการจ่ายให้เรียวโซเซดัดเนี่ย ผมว่าไม่น่าถล่ม นะดูการจ่ายเรทของเรียวโซเซดัดเนี่ย ถึงแม้จะขยับไปเป็นครึ่งควบ -5 น้ำแดงที่ 2.05 แล้วนะครับ แต่ fixed odds ก็ยังเลี่ยๆอยู่ที่ราคาครึ่งลูกเท่านั้นเองครับ 1.8 กว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าโอกาสที่ไอ้เจ้าเอสปันยอนจะโดนเนี่ย ค่อนข้างมากอะผมมองว่านะ ผมมองว่าค่อนข้างมากแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของโซเซดัดก็ไม่สูงจนน่ากลัวครับ 60% เอสปันยอน 40 นะครับ แล้วก็ใน นัดแรกนะครับในนัดแรกเนี่ยโซเซดัดเสมอซึ่งจำได้ว่า เราโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะในทัศนะเพราะว่าโซเซดัดบุกไปเสมอบาเลนเซีย 1-1 นะครับ ในขณะที่ เจ้าเอสปันยอนเนี่ยนะครับนัดแรกเนี่ยพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะตามหมีแอตเลติโกมาดริด 2-1 ครับ ก็ต้องถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดานะครับฟอร์มไม่ธรรมดาแต่ว่าการที่วันนี้พวกเขาต้องเล่นเกมเยือนแล้วก็มา เยือนทีมที่ค่อนข้างเคี่ยวลากดินอย่างโซเซียดัดเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเผชิญกับปัญหาแหละนะครับเพียงแต่ว่า มันจะเหนียวแน่นขนาดไหนนะครับแต่ดูจากเรทราคาแล้วก็ ดูจากการไหล มันน่าจะสูสีก็จริงอะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วผมว่า เอสปันยอนไม่น่ารอดนะครับเดี๋ยวนะดู การเจอกันนะครับ10 เกมล่าสุดนะครับ10 เกมล่าสุดในทุกรายการครับมีบอลถ้วย นะครับบอลถ้วยสเปนครับเนี่ยมีอยู่นัดหนึ่งอีก9นัดเป็น ลาลิก้านะครับรวมทั้งหมด10 เกมเนี่ยปรากฏว่าเย่าเยือนเนี่ยโซเซดัดชนะ8ครับบ้านใครโซเซดัดก็ไม่กลัวครับ ไม่ว่าจะบ้านตัวเองหรือบ้านเอสปันยอนครับ10 เกมชนะไป8แล้วก็แพ้ไป2นะครับ ต้องถือว่าสถิติ 80-20 เลยนะครับ แต่ถ้าเราไปดูที่ การเป็นเจ้าบ้านนะครับโซเซดัด เปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนเนี่ยนะครับชนะมา6ปีติดแล้วนะครับชนะมา6ปีติดแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยคือ2ประตูครับ6เกมเนี่ยค่าเฉลี่ย2ประตูชนะรวดทั้ง6เกมนะครับ หลายท่านมองว่าเฮ้ยนะถ้าสถิติมันขาดขนาดนี้ ทำไมมันจึงต่อแค่ขอแค่ชนะนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย ราคาโดยปกติของโซเซดัดที่ต่อเอสปันยอนมันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วครับครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับ ครึ่งลูกครึ่งควบลูกอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้ว บวกกับผลงานในเกมแรกของลาลิก้าเนี่ยไอ้เจ้าเอสปันยอนมันโชว์ฟอร์มดีด้วยนะครับมันสามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ ทำให้ราคาวันนี้มันเลยเปิดประมาณนี้ผมไม่แปลกใจอ่ะแต่ว่าผมชอบไปที่เรียวโซเซดัดนะครับเชื่อว่าการได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ เป็น แหล่งคะแนนของโซเซดัดเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้โซเซดัดจะสามารถเบียดเอาชนะเอสปันยอนได้นะครับ คู่นี้ขอไปเรียวโซเซดัดที่ครึ่งลูก 83 นะครับ สองคู่ละนะครับ คู่ที่3นะครับคู่ที่3เป็นเรือดำน้ำเบียริวจะเปิดบ้านเจอกับคิโลนาในเวลา 6 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหราคาออกมาค่อนข้างแรงมากนะครับ เบียริวเนี่ยออกสตาร์ทที่ครึ่งควบลูกลบ10ตอนนี้ไปถึงลูกลบ10แล้วนะครับไปถึงลูกลบ10แล้ว สถานการณ์ของ fixed odds เนี่ยต้องบอกว่า ถ้ามองกัน ที่เรื่องของ fixed odds แล้วก็ rate ราคาเนี่ยตอนนี้ บอร์ดที่ออกราคาเนี่ยผมว่าเขาให้น้ำหนักไปว่าเบียริวเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ค่อนข้างแน่นะครับ ราคามันเลยไปยืนลูกหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ fixed odds นะครับในเรื่องของ handicap มันสวยทุกอย่างอีกแล้วนะครับ <laughs> ไอ้สวยทุกอย่างนี่น่ากลัวทุกทีเลยนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของบียาริวก็แรงด้วยครับ 75% กิโลน่า 25% นะครับ ผลงานนัดแรกเดี๋ยวไปดูกัน นัดแรกบียาริวเอาชนะนะครับเอาชนะเรียวโอเบโดไป 2-0 ก็ไม่แปลกอะไรนะครับก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าโอเบโดมันน้องใหม่ใช่ไหม ในขณะที่ กิโรนานะครับกิโรนาเนี่ยออกสตาร์ทเกมแรกแล้วผมน่าจะโดนด้วยนะคู่นี้ พวกเขาเปิดบ้านรับลาโยบาเยกาโน่ครับแล้วก็พ่ายให้กับ ลาโยไปถึง1-3นะครับ กิโรนากลายเป็นทีมที่ผมมองว่า มีโอกาสครับถ้า ยังไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมีทุนซื้อนักเตะเข้ามา เสริมทัพเนี่ยมีแต่ขายตัวดีๆออกไปเนี่ย น่าจะทำให้กิโรนามีโอกาส ตกชั้นนะในช่วงเนี้ยในช่วงแบบ 2-3 ฤดูกาลเนี่ยไอ้ฤดูกาลที่แล้วก็รอดแบบหวุดหวิดครับฤดูกาลนี้ ก็ยังทำท่าล่อแร่อีกแล้ว ยังทำท่าล่อแร่อีกแล้วยังทำท่าแบบ ไม่ดีอีกแล้วแล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนบียาริวซึ่งก็ ออกสตาร์ทดีด้วยนะครับผมว่าวันนี้กิโรนาก็ไม่น่ารอดอีกนะครับไม่น่ารอดครับ ดูจากทรงราคาแล้วก็ยังต้องกัดฟันต่อบียาริวไปที่1ลูกลบ10นะยังคงต้องไปที่1ลูกลบ10เหมือนเดิมนะครับ คู่นี้ขออยู่บียาริวครับไม่กลัวร้อนนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานแอตมาดริดกับบาร์เซโลนาล่วงไปแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ยังไม่กลัวครับไปที่บียาริวไปที่โซเซียดัดนะครับยังไม่กลัวครับนะ ไปบียาริวไปโซเซียดัดไปโอซาซูน่าครับบอลต่อทั้งหมดเลยนะครับ คู่ปิดท้ายเนี่ยต้องถือว่า <laughs> ตี 2:30 นะครับ ราชันชุดขาวเรียวมาดริดวันนี้ต้องยกพลออกนอกถิ่นครับไปเยือนเรียวโอเบโดน้องใหม่นะครับ ราคาเนี่ยเขายืนให้ทางฝั่งของมาดริดเป็นต่อลูกครึ่งนะครับ เปิดจากลูกครึ่งลบ5วันนี้ ตอนนี้ได้ลูกครึ่งลบ10 92แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ของมาดริด76นะครับโอเบโด24มาดริดเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะตามรอยของปารีสแซงต์แชร์แมงในฝรั่งเศสหรือเปล่า เพราะไอ้ปารีสนั่นน่ะมันก็ชนะ 1-0 2 เกมเลย คือมี 6 แต้มหรูๆ แต่นอกเกมสลบกันเป็นแถวนะครับ อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยก็ได้นัดแรกนัดเมื่อคืนก็โดนอีกนะครับ แต่ว่า วันนี้ดูว่ามาดริดจะเอาคืนให้กับแฟนๆ FC ไหมนะครับ แต่ดูแล้วนะ การจะให้ถึงขั้นขนาดเรียวโอเบโดเสมอ หรือชนะมาดริดเนี่ยมันดูจะ เพ้อฝันไปนิดนึงนะครับ มันดูจะเพ้อฝันไปนิดนึง ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่ามาดริดจะเอาเม็ดที่2ไหมเพราะว่า ดูจาก ไอ้นัดแรกอะนะไอ้นัดแรกที่ มาดริด เดี๋ยวนะ เอาชนะ โอซาซูน่า 1-0 เนี่ยก็เหมือนแกเล่นติดชึ่งอะ ผู้เล่นมากกว่านำอยู่ 1-0 นะครับก็ไม่เอาซะงั้นก็ยิงเอาเม็ดเดียวจบเกมไป <laughs> เหมือนใบสั่งมานะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันน่ะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันน่ะ ว่าจะเอาหรือไม่เอานะแต่ว่า ไอ้ชัยชนะผมว่าไม่น่าพลาดมาดริดน่ะแล้วก็ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปเสี่ยงลองโอเปโดอ่ะนะอันนี้ก่อนเกมนะแต่ในเกมเราก็ต้องดูปฏิกิริยาท่าทางของมาดริดว่าเขาเอาไม่เอาอ่ะ แต่ว่าดูจากก่อนเกมเนี่ย ผมยังเชื่อว่าเรอัลมาดริดนะครับ น่าจะชนะนะครับน่าจะชนะได้แต่ว่า ก็ต้องไปลุ้นเม็ด2แล้วกันนะครับทีเนี้ย ราคามันมีลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่ง 7-3 อ่ะผมก็ยังมองว่าสไตล์ผมอ่ะผมชอบราคาแบบนี้ คือถ้ามันจะโดนมันโดนไปเลยแต่ถ้ามัน ก้ำกึ่งเราจะหูแหว่งเท่านั้นน่ะแต่ถ้าไปลูกครึ่งเต็มๆเนี่ย ไปหวังน้ำ94นะครับมันก็มีโอกาสที่จะโดนเต็มๆอ่ะนะ แต่เชื่อว่าเรอัลมาดริดก้ำกึ่งเม็ดที่2นี่แหละนะครับนะเพราะงั้นคู่นี้ยังกัดฟันไปเรอัลมาดริดนะครับ เพราะงั้นในค่ำคืนวันนี้ศึกลาลิก้าสเปนเนี่ยอยู่บอลต่อทั้ง4คู่ไม่กลัวร้อนเลยนะครับ คู่แรกอยู่โอซาซูน่าที่น่าเสมอ 7-1 นะครับคู่2อยู่เรียวโซเซดัดครึ่งลูก 8-3 นะครับ คู่3อยู่เบียริว1ลูก -10 9-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลมาดริดครับขออยู่ที่ราคาลูกควบ 7-3 นะครับ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งสั่นให้กันด้วยจะได้รับคลิปใหม่ๆที่ผม ขยันลง <laughs> ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ต้นฤดูกาลขยันลงดูว่าจะขยันไปจนจบฤดูกาลหรือเปล่านะครับก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันช่วยเหลือกันนะครับผ่านการสมัครรับทัศนะรายเดือนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาร่วมด้วยช่วยกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ LINE นะครับทีเด็ดน้ามูนะครับ TDETNAMOO นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ